บึงบอระเพ็ดเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ กินอาณาเขตพื้นที่ถึง 3 อำเภอในจังหวัดนครสวรรค์ นั่นคืออำเภอเมือง อำเภอท่าตะโก และอำเภอชุมแสง ถือว่าเป็นแหล่งน้ำจืดที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย และยังประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนรอบข้างอีกด้วย แต่ที่ผ่านมาบึงบอระเพ็ดต้องประสบกับปัญหาพื้นที่ทับซ้อน การบุกรุกของชาวบ้าน เพื่อทำเป็นพื้นที่ทางการเกษตร ส่งผลให้ปริมาณความจุน้ำลดลงอย่างมาก
บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์นะครับถือว่าเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ แต่ที่ผ่านมาครับต้องประสบกับปัญหาในเรื่องของภัยแล้ง ขาดน้ำในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ส่วนในหน้าฝนนะครับก็เกิดปัญหาอุทกภัย เพราะไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำไม่มีแก้มลิงนะครับทางด้านของกรมชลประทานเล็งเห็นความสำคัญครับเลยเข้ามาแก้ไขในการดำเนินโครงการพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ครับ
จุดเริ่มต้นของโครงการพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูบึงบอระเพ็ดมาจากการที่ครม.ลงพื้นที่เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 และพบปัญหาที่เกิดขึ้น มีแนวทางการแก้ไขปัญหาในการพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูบึงบอระเพ็ดตามแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการพื้นที่ การแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เพิ่มน้ำต้นทุนถึง 85,000 ไร่ ป้องกันปัญหาอุทกภัยมีพื้นที่รองรับน้ำ อนุรักษ์และฟื้นฟูต้นน้ำเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดคือการจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคของประชาชนในพื้นที่
รวบรวมเครื่องจักรมาจากทั่วประเทศของกรมชลประทานเนี่ยครับ สำนักเครื่องจักรกลของเรามีทั้งหมด7ศูนย์ ทั้ง7ศูนย์มาระดมช่วยกันในปี 2565 ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยานี้เดี๋ยวไปดูกันว่าการดำเนินการของเราต้องทำอย่างไรนะครับเป้าหมายสำคัญ ทำงาน ขุดดินนะครับ3 ล้านลูกบาศก์เมตรภายใน3 เดือน เราจะทำให้เสร็จกันอย่างไรนี่เป็นนวัตกรรมของกรมชลประทานในปีนี้นะครับที่จะทำจะสร้างความยั่งยืนให้พื้นที่นี้
ในการพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูบึงบอระเพ็ดนั้น ไม่เพียงแค่เพิ่มพื้นที่รับน้ำอย่างเดียว แต่สิ่งที่สำคัญคือการทำให้บึงเป็นบึง ให้ระบบนิเวศต่างๆ กลับมาอุดมสมบูรณ์
สิ่งที่เราเน้นที่สุดก็คือเรื่องทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขุดหรือดำเนินการใดๆเนี่ยมันจะต้องทำลักษณะที่ทำบึงให้เป็นบึง โดยที่เราจะไม่ทำบึงให้เป็นบ่อ และสำคัญที่สุดเนี่ย เราต้อง บึงบรเพชรเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติ บางช่วงน้ำต้องท่วมขัง บางช่วงต้องเกิดความแห้งแล้ง เพื่อให้เกิดมิติของ พันไม้พันธุ์พืช แล้วก็พืชน้ำบางชนิดที่จะต้องอาศัยของระดับน้ำต่างๆ
จากการเข้ามาแก้ไขปัญหาของภาครัฐทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์ โดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ประชาชนและชาวบ้านสามารถกลับมาทำอาชีพประมงได้ โดยก่อนหน้านี้เมื่อเกิดภัยแล้ง ชาวบ้านไม่สามารถจับหาปลาได้ ต้องเข้าไปทำงานในเมืองหลวงในกรุงเทพมหานคร แต่ปัจจุบันนี้สามารถแก้ไขปัญหาและประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน
แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นสภาพน้ำที่เก็บกักแล้วก็พันปลาก็เยอะชาวประมงก็มีรายได้นะตอนนี้แม่ค้าหยุดซื้อปลาแล้วนะเพราะว่าปลาเยอะมากเนี่ยทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้มีปลามากขึ้นแล้วก็นาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำได้รอบเดียวหวิดมากเลย รอบสองรัฐภาครัฐจะบอกว่าให้หยุดทำนะเราจะไม่ได้ช่วยเหลือเพราะน้ำมันไม่มีแต่ตอนนี้ น้ำทำได้ทั้งสองรอบก็ยังเหลืออยู่เต็มนะครับมันสามารถจะ เห็นได้ณปัจจุบันนะครับ
และนี่คือการแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนนะครับ นอกจากจะเป็นการขุดลอกทำให้บึงบรเพชรสามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มแล้ว ความอุดมสมบูรณ์และความเป็นธรรมชาติก็กลับมาด้วยครับ
ครับนั่นก็เป็นการพัฒนานะฮะเขาบอกว่าการพัฒนาในครั้งนี้ต้องควบคู่คือ การขุดต้องทำให้บึงกลายเป็นบึง ไม่ได้ให้บึงกลายเป็นบ่อนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เพียงนึกถึงในเรื่องของการกักเก็บน้ำอย่างเดียว แต่ลืมนึกถึงในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศต่างๆเพราะว่าบึงบรเพชรเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลานะฮะแล้วก็นกเป็ดน้ำเป็นแหล่งบัวต่างๆเนี่ยทุกสิ่งเหล่านี้ต้องกลับคืนมาเมื่อโครงการนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าณตอนนี้